โอเคนี่ตอนนี้พี่น้อง สบามาฮอดบอนอันที่สบามาหับเอาเงินแล้วเนาะจากอ่าเงินที่สบาได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้สบาห้าสิบดอลจาก ยู เอส เอ เนาะโอ้ ตอนนี้สบาสิมาหับเอาเงินเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะคือตอนนี้สบามาอยู่ที่อัน อยู่ที่ห้านมันนี่แกรมเลยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าสบาอันมาหับเอาเงินจาก อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่เอ ยู เอส เอ เนาะที่ว่าเพิ่นฝากมาให้เงินสบาและสบาก็เลยมาฮอดห้านเลยตอนนี้สิมาหับเอาเงินเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเลยเด้อไป พี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันเนาะว่าอันเงินห้าสิบดอลที่เพิ่นฝากมาให้นี่สบาสิได้เป็นเงินกีบเฮาเท่าใดเนาะอัตราแลกเปลี่ยนเงินปัจจุบันนี่แล้วก็หลังจากที่ว่าสบาได้เงินแล้วเนาะก็ไปติดตามนำกันว่าสบาสิเอาเงินส่วนนั้นไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ โอเค นี่พี่น้องห้าสิบดอลเนาะ ไหลสองสองสี่หา ได้อยู่หนึ่งล้านสองแสนสองหาพันกีบพี่น้อง โอเคเนาะหลังจากที่ว่าสบาได้เงินแล้วพี่น้องอะไรไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสบาสิเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้เงินมาจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแล้วเนาะ อ่าอันนี้เนาะเมื่อกี้นี่ ข้อยได้รับเงินมา จาก ผู้ใหญ่ใจดีเด้อทาง ยู เอส เอ เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ตอนนี้โอ้ข่อยสิแบ่งปันให้เจ้าเด้อนี่เด้อเอา
ຂອບໃຈ
อันนี้เป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ เด้อจากยา ยาเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอยู่อยู่ ยู เอส เอ เมื่อก่อนเพิ่นได้ฝากมาให้รอบที่หนึ่งอันนี้เป็นรอบที่สองอ่าเพิ่นให้ เพิ่นให้อ่าแบ่งปันให้ลูกให้หลานแบ่งน้ำจิตน้ำใจผู้ละเล็กละน้อย อ่า อ่ารู้สึกจังใดได้เงิน
ດີໃຈ
ดีใจ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເຂັ້ມແຂງເດີ້ ໂດຍ ຂອບໃຈ
เงินวันนี้
ຊິຊື້ຂະໜົມໃສ່ບາດມື້ອື່ນ
ซื้อขนมใส่บาตรมื้ออื่นมื้ออื่นวันศีลบ่
ແມ່ນ
โอ้สิไปเฮ็ดบุญ
ໂດຍ
เอาได้เงินซ้ำนี้สิไปเฮ็ดบุญบ่
ແມ່ນ
อ่าเฮ็ดบุญค้ำบุญสู่ทั้งผู้ฝากมาให้แล้วก็ทั้งผู้ไปเฮ็ดบุญด้วยซะเด้อ
ໂດຍ
โอเคอ่าบ๊ายบาย อืม เฮ็ดพี่เหลอ
ปอกหน่อไม้ สบายดี สบายดีป้าลุง
เออสวัสดีป้าลุง เออจะเฮ็ดอีหยังอันนี้ฮะ
ปอกหน่อไม้
ปอกหน่อไม้ หน่อไม้เอามาแต่ไส หึ
เอามาแต่ มาแต่ป้า
เพื่อไปหาน่ะ
แม่คอย
แม่จะไปหา เจ้าก็ไปบ่
บ่
เฮ็ดได้ใดอันนี้คือบ่ล่างก่อนจะบอก ขี้ดินบ่ได้หลายเนาะอืมเป็นหน่อไม้บงพุ่นน่ะ โอ้โห สิเฮ็ดหยังกินนี่
แกง
สิแกง เจ้าหาสิแกง จะปอกจะปอกเป็นเนาะ อ่าจะซื้อหยังซื้อหยังบอกป้าลุงดู
ชื่อลัดดา
ลัดดาเอาซื้อลินได้สะ
ชื่อ ชื่อแตงแรง
เอาซื้อลินเนี่ยซื้อแตงแรง เอา ซื้อแตงแรงแต่ก็ซื้อหยังอีกคือว่าเขาเอิ้นหลายชื่อแท้
ชื่อแอนนา
มีแอนนาซื้อแตงแรงเลยซื้อแอนนาโอ้คนหลายใจบ่นี่เสียหลายชื่อแท้ อ่าจักปีเลย
แปดปีปลาย
แปดปีปลาย เพิ่นยังว่าผู้ไทย บ้านเลย
บรรณาใต้
อ้าวอยู่บ้านนาใต้ เดี๋ยวนี้ได้
เหรอ
เอาอยู่บ้านนาใต้ผู้ไทยบ้านนาใต้บ่นี่
โดย
อ้าวเลโตหาอยู่เยอะอยู่เชื่อจ้ะผู้เราอยู่บ้านนาใต้
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า แม่เกิดอยู่บ้านนาใต้ตัวได้เกิดอยู่เสือ
กะลีลา
อยู่วิลาอยู่วิลาบ่เลย เยอะอยู่วิลา อยู่เสือตอนนี้
สวรรค์
อยู่สวรรค์อืมว่าผู้ไทยวิละคือมีว่าผู้ไทยวิละสะ ว่าเป็นบ่
เป็น
เป็นเห็นจะว่าผู้ไทยนาใต้ มาสวรรค์นะมีว่าผู้ไทยมีว่าไทยสวรรค์เนาะ อืม เพลอเปาะหน่อไม้นี่นะ
ตัวเอง
เปาะเอง โอ้ยอย่าเปาะบ่ โอ้ปกติเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้เองเนาะ มาพี่แม่เพิ่นมีเข้าไปนะมื้อมื้อก่อนไปหาเฮ็ดน้ำปลาแม่นบ่ มันอยู่หนป่าเนาะนี่เนาะ อืม อ่าเป็นเด้อเลย อันโมนบ่มันอยู่สวรรค์
อ่อน
โมน อ้าว มาบ่แล้วมาเฮ็ดหนังสืออยู่พี่ จัก เว้าดังๆหน่อยเด้อไม้ปลามีได้ดังนะนี่ อืมหน่อขาวอีอันนั้นน่ะ โอ้เปาะไวเนาะ สิแกงตอนเที่ยงนี้
โดย
อืม อย่ากินเด้เนาะป้าปสิไปหงหมอบ่นี่ ป้าปสิไปหงหมอไปหาพี่น้องก่อน หน่อไม้เต็มกระตา อืม เออ ใช้หมดเลยเงินชุดก่อนนะป้าเอาเงินเธอตอนนั้นนะ
หนัง
ยังอยู่ โอ้ มีแต่บนซื้อบ่คือมีมีหมด หืม
ได้
ได้ คือมีซื้อจ้ะ
ฮะ
ว่าว่าสิเอาไปเฮ็ดเพื่อก่อนตอนนั้นน่ะ
เอาไปเออ ขนม
หืม
ไปซื้อขนม
เอาไว้ไปซื้อขนม หายังมีเมิดอยู่
นะ
ป้า มีแม่นอันเงินป้าเอาเฮิรนมีเมิดแต่ว่าเงินอันอื่นเมิดบ่
หมด
เงินแม่นะเมิดเงินแม่เอาเฮิรนนะเมิดอืมอ่ะได้เสื้อเบิ้ง ได้เสื้อเบิ้งหน่อไม้น่ะปอกได้สำเร็จละ ได้หลายแล้วบ่
ลายเลย
โอ้ โอ้ปอกหน่อไม้ กำไว้เด้อกำไว้เด้อ อืมมีไปบ่น้ำปลาน่ะ สิเฮ็ดกันมานี้ อืมอืม เบิ้ง อืม เอาบ่นี่
เอา
เอา อ่ะ อันเสียไปเฮ็ดเพื่ออะไร
ซื้อขนม
ซื้อขนม นี่ป้าสิเอาเงินเธอเด้อ เงินอันนี้อันรู้บ่เงินเบอร์
จัก
จาก อัน เดี๋ยวนี้นะมีผู้เยอะเจอดีเด้อมีผู้ใหญ่ใจดีอ่ะเว้าอันนี้ก่อนยันเพิ่นบ่เข้าใจ มีผู้ใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ เนาะจาก ยู เอส เอ หรือว่าจากอเมริกาฮู้บ่อเมริกาอยู่ไส บ่ฮู้ อยู่อเมริกาแล้วเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าเด้อลูกเด้อฝากมาให้ป้าแล้วเพิ่นบอกว่าให้ปันให้ให้หลานนำเนาะแบ่งปันให้หลานเด้อเพราะว่าเอาให้เจ้าหนึ่งแสนเนาะมื้อก่อนเป็นร้อยหนึ่งแม่นบ่ป้าเอาให้ร้อยบาทเนาะตอนนี้เงินเพิ่นให้อ่าหนึ่งแสนแล้วสิไปให้อีกกับ อ่าพี่น้องที่ยังอยู่ห้องหมอเนาะป้าสิไปปันให้เพิ่นนำนมซื้อแนวมีประโยชน์เด้อบ่ให้ซื้อแนวบ่มีประโยชน์นะป้าเอาให้
ขอบใจ
อืม อ่าเป็นเป็นได้ใดรู้สึกได้ใดนี่ได้เงินไปเลยเท่าใดนี่เท่าใดนี่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งหูบอกเงินนี่ใบแสนนี่หูบอกเลยได้ใด
คู่
หูหูจักเบิดดิเอ้า อันอ่านเลยจะเอาไปเฮ็ดหยังไปเลยตัวนี้
ซื้อหมี่กิน
ซื้อหมี่กินอ่าเพิ่นมักกินหมี่บ่ มักกินหมี่ซื้อหมี่กินอ่าแล้วสิเฮ็ดได้ไดบัดนี้รู้สึกได้ใดได้เงินได้รู้สึกได้ใดลูก
ดีใจ
ดีใจอ่ะบอกจะมีหยังสิเว้ากับเพิ่นบ่อ่าเว้าอัน ฝากความถึงย่าผู้ใหญ่ใจดีกับพ่อใหญ่ใจดีเบิ่ง ลองเว้าเบิ่ง
ขอบใจขอให้อยู่ดีมีแรงเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีขอให้ถึกเลขหกโตเด้อ
โอ้ <laughs> พูดนะถึงเลขหกโตแล้วมาปันเจ้าอีกบ่ <laughs> ให้เพิ่นถึงเลขหกโตบ้านเพิ่นมีอยู่บ่เลขหกโตนี่เนาะว้าตัวว่าให้ถึงเลขหกโตเด้อว่าซั่นนี่อืมเอออวยพรเป็นได้สู เอ้า เฮ็ดได้ได้บัดนี้ขอบใจหลายๆเด้อทางพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใจดีเนาะนะบ่าว ผู้อันอยู่เมืองนอกเด้อผู้ฝากเงินมาให้ลูกให้หลานพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะในชีวิตประจำวันแก้ไขอันนี้ก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งที่ว่าเป็นลูกเป็นหลานอ่าเป็นเด็กกำพร้าเนาะแม่นบ่ เนาะบอกเขาเอิ้นว่ากำพร้าบ่มีพ่ออ่าอยู่นำกันแต่สองแม่ลูก อ่ะเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นก็อีต้นเพิ่นก็เลยอยากเอาเงินมาให้อันให้เห็นบอกเพิ่นให้กะกระดึกขึ้นมาเนาะจากจากร้อยหนึ่งตอนนั้นเป็นเจ็ดสิบพันอันนี้ก็ได้แสนหนึ่งแล้วเนาะอ่าขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณขอบใจเด้อที่ส่งเงินส่งคำมาให้ลูกหลานพอได้ซื้อขนมกินเนาะโอเคอ่ะดีใจดีใจนำเด้อดีใจนำเด้อเนาะเรียนห้องไหนก่อน
ใจ ปสาม
เรียนห้องปสามเพิ่นสิขึ้นห้องปสี่ปีนี้มาเรียนอยู่สวรรค์เนาะมาบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้โอเคอ่ะป้าสิไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อป้าไปห้องหมอก่อนไปหาพี่น้องอีกก่อน
โอ้ยไม่ช่วยมาตรฐาน
มามาเดี๋ยวเซอร์นี่นะสมาชิกเด็กๆมาแต่เซอร์นี่นะมาแต่เซอร์ร้อยร้อยมาแต่เซอร์
ตายตาย
มาแต่บ้านนาใต้เว้าดังๆน่ะมาแต่เซอร์ก็บ้านนาใต้
มาแต่วันตาย
โอ้มาแต่บ้านนาใต้ซื้อสิถามเบอร์อีร้อยน้อยนี่ซื้อหน่อยเลยก็นี่นะซื้อหน่อยเด้อร้อยฮะซื้อหน่อยเหรอซื้อซื้อโอ้ยรู้จักซื้อผู้เจ้าซ้ำอันนี้แล้วแล้วอันนี้เนาะอืมอันนั้นได้สัซื้ออะไรก็ว่าเมื่อดูผูกกินเซ้ยผู้นี้แซ่บเป็นแต่แซ่บเนาะกินผู้เด้อันนั้นเด้บ่ยังขากินซื้อซื้อหน่อยเลยบอกเลย
ถือปะ
ซื้อปอเออจักปีแล้วลูกผู้จักจะบอกผู้เจ้าหน่อยจักปีเลย
เจ็ด
เจ็ดปีอีกโอ้บ้านมาแต่บ้านเลยตัวน่ะ
ตาย
วันน่ะใต้อยู่เสื้อเดี๋ยวนี้น่ะก็เก่งเด้อ
อยู่มาสวรรค์
อยู่หมอสวรรค์มาเพื่อหมอสวรรค์น่ะ
เยี่ยมพ่อใหญ่
เรียนไปไหน
โอ้มาเยี่ยมพ่อใหญ่พ่อใหญ่เป็นเพื่อนบังลอย
กระเพาะซอด
ขอชอบ
กับพ่อชอดเห็นแล้วพ่อใหญ่นะ
โดย
ไอ้เนี่ย
อืมมาสวรรค์จักเธอแล้วนี่นะ
ครั้งแรก
ตึง
มาเธอนึ่งอืมเออไปไปไปนอนเฮินป้าบ่มื้อแลงไปบ่สิพาไปเที่ยวมีไปสิเมือมื้อนี้อ่ามาแล้วก็สิเมือว่าอีแท้อืมมาจักคนมื้อนี้นะฮู้จักอยู่บ่มาก็พอเลย
ทำดี
มาก็อีดี <laughs> สองคนนะเพนเริ่มเป็นอีดีนะ
บอกแม่ว่า
เพนเริ่มเป็นอีดีนะ
ๆหนึ่ง
เห็นเด้นี่เออเป็นเอ้ยแต่ว่าบ่เอ้ยบ่อืมสิไปเลาะบ่เดี๋ยวนี้นะสิไปเลาะกันคลองบ่ไปเลาะกันคลองไปก็เพนเลยเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนาน่ะเบิ่งเบิ่งสิไปเลาะก็เพนเลยสิไปเลาะก็เพนเลยหืมไปเลาะก็เพนเลยสิไปเลาะ
กับแม่
ไปเลาะก็อีแม่โอ้นี่นะเนี่ยฮู้จักชื่อฮู้จักเพนเลยเลยเด้นี่เนาะอายุเจ็ดปีเห็นห้องเลยแหละ
สอง
ปสองโอ้เก่งเลยสนะเจ็ดปีอยู่ปสอง อ่านี่ป้าเขาจะไปล่อป้าสิเอาเงินเฮอเด้อนี่เด้ออ่าเทเลอร์นี่นะเบอร์เพื่อนนี่นะเทเลอร์นี่นะ ฮู้จักอยู่บ่ เบอร์เบอร์
เช้า
เบอร์ซาว สาวพันบ่นี่ โอ้ น่ะซื้อเป็นบ่แหละ
เป็น
เป็น สิไปซื้อบ่นี่อ่ะป้าเอาเฮอเด้อ เอาขอบเจอเป็นบ่
เจ้า
เออขอบเจออ้าวไปซื้อขนมเด้อ นี่ได้ได้เงินไปซื้อขนมแล้วได้สิไปเลาะแคมคลองอ่ะผู้นั้นได้ซะผู้เอ้ยได้ซะ น้องน่ะไปบ่เลาะแคมคลองน่ะไปบ่
ไปปะ
ไปบ่ อ่าไปบ่เลาะแคมคลองน่ะ ตายมี มีเอาบ่เงินซื้อขนมน่ะ หึ ผู้นี้บ่ซื้อจันดีนะ โอ้ยมีได้แล้วสเงินซื้อขนมนี่เนาะ เฮออยู่บ่นี่เนาะ อืม อ่านี่เอาป้าเอาเฮอเด้อนี่เด้อ เงินซื้อขนมอ่ะ คันตอบได้หลายกว่านี้มีตอบนี่ค่ะเออ บ่ ขอบใจเด้อ <laughs> ว่าคำหนึ่งขอบใจเด้อว่าค่อยๆเอออ่ะ อันนี้นะ ป้าได้เงินมาแต่นั่นเด้อป้าเงินได้เงินมาแต่อเมริกาเด้อนี่เด้อเพิ่นเฮิมปั่นเฮอเด็กน้อยสุตัวสิไปลอกแคมคลองแล้วป้าเอาเฮอเด้อนี่เด้อ นี่บ่เพิ่นว่าเฮอปั่นแบ่งปันเฮอลูกหลานไปอ่าเป็นอะไรได้เงินอะไรดีเจอบ่ล่ะ ดีเจอ อือว่าซั่นเลย อืม สิไปซื้อบ่แหละ สิไปซื้อกินเพิ่อ
ขนม
ซื้อกินขนมโอ้ซื้อขนมอย่างเดียวว่ะ เออเอออ่าขอบขอบเจอขอบเจอขอบเจอเบิ้งขอบเจอเด้อ ขอบเจอพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่เพิ่นฝากมาเฮอขอบเจอพ่อใหญ่เด้อไว้ ขอบเจอพ่อใหญ่อยู่ทางอเมริกาเด้อว่าสิไว้ เธอหน้าเธอหน้าก็สิได้อีได้นี่คันเว้าเป็นนี่นะเพิ่นเฮออีได้นี่นะ อืม อ่าบายบายซั่นนะ บายบายดู ขอบเจอเด้อ
สบายดี
โอ้ รู้จักสบายดีอีเด้อนี่เด้อ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งสิถามชื่อนี่ป้าลุงเพิ่นจะรู้จักนี่ชื่อเพิ่นร้อย
สื่อ อิน
ชื่ออิน จักปีแล้วนี่
อัน สิบปี
สิบปีเลย เห็นห้องเลย
ห้อง
สิบสามปีแล้วว่ะ
ปห้า
สิบปี ห้องปห้าเออเห็ดเพื่อนนั่นน่ะเต็มหูค่าคือป้า เต็มนอกค่าคือป้าอืม
เลย
เพิ่นเล่นแล้วไปขุดนอกค่าน่ะโตบ่ เพิ่นเลย
ไม่เท่า
หนึ่งเท้าอืม อ่านี่
นกไปกับ
อ่านี่
เออแล้วว่ะ
อ่านี่นี่นี่ป้าเอาเงินเธอฮะเขาเลื่อนนี่นะ
เบอร์ห้าสิบ
ห้าสิบเอออันนี้เป็นเงินอันนั้นเด้อนี่เด้อ
ขอบใจ
เงินอันพ่อใหญ่ จากอเมริกาเด้อเพิ่นฝากมาเฮอป้าแล้วเพิ่นบอกเฮอว่าปันลูกปันหลานใช้ เนาะสิไปเฮ็ดเพิ่นนี่ได้เงินแหละ
เอาไปหาซื้อเกิบเฮาเฮ็ด
ซื้อเกือบเฮาเห็นโอ้จุบอยู่บ่แล
เอาเอาเสื้อเงินเฮา
ตื้มเอาเสื้อตื้มเออเออจบหลายคือคือยังเห็นแล้วเนาะ อืมอ่ะเอาได้เงินแล้วสิอันสิเว้าในเรื่องกับเพิ่นนี่เพิ่นให้เงินนะ
ขอบใจเด้อพ่อใหญ่ที่เฮอนั่น
สิเฮอนั่นเออบ่เฮอนั่นนะสิเฮอเงินลูกหลาน
ที่เฮอเงินลูกหลานนั่น
อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุเอออันนี้เป็นเงินอันนั้นเด้อเพิ่นเคยมาชุดก่อนนะได้แต่ป้าไม่ได้ขึ้นมาบ้านแล้วก็ป้ากับไม่ได้เฮอเนาะอันนี้ขึ้นมาบ้านแล้วก็เลยเออเฮอร้านอยู่ทางบ้านนำนี่นะขึ้นมาส่งพี่น้อง ขึ้นมาส่งพี่น้องอาจจะเพิ่นเว้าเฮาเจออยู่บ่ไทยนี่นะว่ะ บ่หาไว้กินจุล ไอ้ละ
น้ำมี่นะ
ลากมีล้อนลุงเอ้ยมึง
มาลิ้นไอ้ลิ้นนะนกงามๆลูกทุนยังงามเออซื้อขนมได้แล้วเด้อ
โอ้ย
เอาลุงเอาลุง เอาบ่ของเออลุงตั้งห้าเฮ้ยลุงเอาไหม
ร้อยนี่นะของร้อย
อ่านี่เออลุงอ่ะ
เห็นแล้วลูก
เออน้องเห็นแล้วจ้ะ
ได้
เออ นี่ซื้อขนมเด้อ
แห้งเป็ดแล้ว
อันลุงอ่ะ
แล้วมีเห็ดนั่น
อ่าจุ๊บบ่ขนมน่ะ
มาดูลุงลุง
จุ๊บบ่ขนมน่ะ
ที่ดิลูกตัวนั้นแหละ
ซื้อขนมด้วยแล้วเด้อ
เอามอนกับน้ำเย็นมาดู
นี่นะ
น้ำเย็นมาให้เนาะ
เบิ่งหน้าแล้วยังมีแล้ว
เอ้ไม่เข้าไปละ
อย่าพาวนะก้อย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้กินอยู่ลูกได้กินได้กินแซ่บ ตัดเงาเงา
ถึงฮอนฮอน
เฮ้ย
เอา
หอมอยู่มาแต่งนี่ถุงสิแซ่บอยู่เฮ้ยสิมึงดู
ชิมหมดแล้วนี่
จับเอาจับไปดีเด้อมันตก
ล้ำก็มาบ่
ก็มาหลงลำลายกัน
แซ่บบ่ลิ้น เบิ่งแซ่บไว้ละ
หวานอยู่
แซ่บบ่ หวานบ่
ไม่ต้อง
มาอย่ามากู
แซ่บบ่แซ่บบ่
หวานหรือบ่หวาน
หวานบ่
สงสัยบ่หวาน
มีหวานบ่
โอ้ยมาแต่งให้กัน
สงสัยบ่หวานไม่ใช่ ที่ว่าแล้วบ่สมอยาก
ทำนี่แหละเฮ้ย
ที่ว่าแล้วบ่
ป้ากินได้ไหมอ่ะ
กินใจมันผัดแซ่บเลยตัวนั้นมัน
เจอแล้วหวานแล้ว
พอกันยังมากินใจมัน
กินมานี่
ลังเลกินดีกว่าลังเล
โทรมาบ่ดุง
ปื้มหังโง่
กัดโอ้
เขาจะโทรมาเพื่อดิ
พอกินแล้วมันบ่เป็นดังที่คิด
วันวันก็กิน
อร่อย
กินมีกินไข่พุ่นเขากินนะกระปะกระป๋องพุ่น ข้าวเราเขาไม่กินไปเลยกินยู่หลังเธอกะ นี่ลูก เขานอนก็ยังไม่นอนอยู่ พูดไปได้ไปให้มันทวาพู กินทวาเบิ่งพู
แซ่บเนาะอืมเห็นบ่อืมจะบอกอืมมาอืมอะไรอ่ะกินอืม
ปาดกินให้มันหมดนี่ ตรงนั้นน่ะ
อย่าเอาเข้ามือเลย
อย่าอมมือนะลูกอมแต่เสียดาย
เน่เฮ้ล่ะ
กินเบิ่งนี่กินเบิ่งนี่
กัดไหม กัดไหม อืม
เบิ่งแม่เพิ่นตาเบิ่งอย่าเอาคนนี้ หมดบรตานี่
กินใจมันมันจะหวานกว่านี้แต่กัดอันนี้เลยมันรสชาติต่างซึ่งทั้งเติบ
ลินเอ้ย
ไปเบิ่งเอาถุงยางอะถุงยางเท่า
พุ่นนะพี่น้อง อันนี้สิ้นทำอิฐเนาะที่ว่าเบิดแล้วโอ้เพิ่นสิต่ออีกเด้อนี่เด้อเอาอีกสิ้นที่สองเนาะ สิ้นที่สอง เอาเอา ไล่คุบไล่คุบ <laughs> โอ้พุ่นนะ กินคักคัก นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็น คลิปหลานกินหมักแตงกินแท้กินว่าพี่น้องสบากะมาจะออกมาจากสะหวันนะเขตเนาะจากนครไกรสอนก็ได้แบ่งปันเงินจำนวนอ่าเล็กน้อยเนาะที่เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีทางอยู่แดนไกลเพิ่นได้ฝากมาให้กะต้องขอขอบอกขอบใจด้วยสบาก็ได้มีการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจให้ลูกให้หลาน อาจตั้งแต่อยู่นครไกรสอนจนฮอดบ้านนาใต้เนาะพี่น้องจนฮอดบ้านนาใต้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้เด็กๆแล้วก็ อ่าซื้อ อาหารการกินเนาะพี่น้องให้เขาเจ้าได้อยู่ได้กินนี่ก็ สบาก็อันส่วนหนึ่งก็ได้แบ่งปันให้เขาเจ้าเนาะผู้ละ สิบผู้ละสี่ห้าสิบผู้ละแสนแล้วก็เหลือนั่นก็สบาก็ซื้อของต้อนของฝากมาให้ลูกให้หลานได้กินได้หย่ำกันเนาะพี่น้องเนาะก็อีตนก็เจ้าเผื่อโดนๆเฮาสิได้เมื่อเทื่อนึงหั้นนะเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิขอขอบอกขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ว่าเฮ็ดให้สบาได้มาแบ่งปัน เนาะให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินนำกันแบบซี้เนาะ
เอาเบิ่งดีกว่า
ก็ถือว่าดีใจหลายเขาเจ้าก็ดีใจเนาะพี่น้อง
อืม
ถึงสิบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังได้เล็กๆน้อยๆก็เป็นน้ำจิตน้ำใจ
กินลูกกิน
ที่เพิ่นฝากมาแต่บักไกลๆเนาะ
กินดีๆกว่า
อ่าถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เราก็สิบ่มีแบ่งปันให้ลูกให้หลานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายก็สิขอ
ฉัน มาไม่มาตอดเออมาก มันลำไยตลาดน้อยนั่นโอ้ย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งน้ำใจมาให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอเพียงจบเพียงเท่านี้ก็เด้อเนาะบ๊ายบายนะอ่ะจบด้วยการมาชมหลานน้อยกินหมักแตงกินคักกินแหน่กินแท้กินว่าพี่น้องอุ้ยแต่สะออนเพิ่นกินกินแซ่บแซ่บเนาะ
นี่หาจากมือ
บ่จักเสียงอื้ออื้อแบบเออแบบ คือสิแซ่บแฮงนะเนาะ <laughs> โอเคนะบ๊ายบาย
มันก็สิดับกินนั่นเนาะ ไปคันเลยมันก็ลืมเลย